แล้วครับพี่น้องเรามาดูว่าคำว่ารูปเคารพแฝงพี่น้องครับเราจะป้องกันอย่างไรจากการแฝงตัวของมันมันแฝงเข้ามา แน่นอนครับคริสเตียนก็ไม่มีห้อยพระอีกแล้วใช่ไหมครับเราก็ไม่มีรูปหล่อต่างๆไว้ในบ้าน ซึ่งเห็นได้ชัดเป็นรูปเคารพ แต่สิ่งที่มันอันตรายไม่น้อยก็คือสิ่งที่มันแฝงมาเป็นรูปเคารพในการดำเนินชีวิตอยู่ในความคิดของคริสเตียนในยุคปัจจุบันนี้ทั้งผู้รับใช้ก็ดีทั้งฆราวาสก็ดีพี่น้องครับทั้งพี่น้องคนยากจนในคริสตจักรรวมทั้งนักธุรกิจในคริสตจักร อันนี้มันจะแฝงเข้ามาเรามาดูด้วยกันพี่น้องครับว่ามันอันตรายและเป็นอุปสรรค สำหรับการดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าถูกต้องไหมครับเมื่อมันแฝงตัวเข้ามา โอกาสที่มัน จะนำเราไปสู่ในทางที่ผิดก็เยอะ เพราะแฝงเข้ามาใช่ไหมครับมันเป็นเหมือนไส้ศึกเข้ามา แล้วเข้ามาก่อพี่น้องครับเขาเรียกว่าวินาศกรรมฝ่ายวิญญาณนำมาวางระเบิดแต่ละจุดนะครับฝ่ายจิตวิญญาณทำให้คริสเตียนหลายคนเป๋ไปเยอะก็มีเกี่ยวข้องกับการแฝงตัวของรูปเคารพนะพี่น้อง ครับ เราต้องไม่ยึดติดกับวิถีทางโลกนี่คือวิธีจัดการและวิถีทางโลก3ด้านด้วยกันวันนี้ที่ผมอยากจะแบ่งปันพี่น้องเพื่อป้องกันพี่น้องครับไม่ให้รูปเคารพแฝงเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ดูด้วยกัน พี่น้องครับเปิดพระคัมภีร์ตามนะครับ อันที่หนึ่ง เราต้องไม่ยึดติดกับทรัพย์สินเงินทองแหม ไอ้เรื่องเงินทองพี่น้องครับแม้แต่ช่วงที่ไม่เป็นคริสเตียนหรือมาเป็นคริสเตียนแล้วก็ตามบางคนก็ยังตัดใจลำบาก หลายคนยังรักเงินทอง พี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าการรักเงินทองเป็นมูลรากของความชั่วทั้งปวงชัดไหมฮะ ถ้าใจคริสเตียนทุกวันนี้หมายเห็นเงินเห็นทรัพย์สมบัติและลุ่มหลงพี่น้องครับแสดงว่ากำลังก้าวไปสู่ความชั่วแล้วครับและความชั่วมากด้วยเพราะพระคัมภีร์บอกว่าความชั่วทั้งปวงโดยนี้เราต้องไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ถึงแม้เป็นพระพรที่พระเจ้าให้มาแต่เราต้องควรใช้พระพรที่พระเจ้าให้อย่างถูกต้องด้วย พระพรที่พระเจ้าให้ผ่านทรัพย์สินเงินทองพี่น้องครับเพื่ออะไร ทำไมพระเจ้าท่านทั้งหลายบางคนมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย บางคนขับรถเบนซ์ป้ายแดงมาโบสถ์แต่บางคนหัวรถเมล์มาโบสถ์บางคนมาโบสถ์แทบจะไม่มีเงินติดกระเป๋ามาด้วยซ้ำแต่บางคนมีเงินเหลือเฟือ เราต้องคิด ว่าทำไมพระเจ้าอวยพรให้มีพี่น้องร่ำรวยในคริสตจักรและทำไมพระเจ้ามีนะครับอวยพรให้มีนะครับในคริสตจักรก็คือคนยากจนด้วยเพื่ออะไรฮะ เพื่อพระเจ้าจะสังเกตการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายในแต่ละวันว่าทุกวันนี้คนที่พระเจ้าอวยพรด้านทรัพย์สินเงินทองนั้นเราใช้ทรัพย์สินเงินทองเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าหรือไม่ ดูด้วยกันพี่น้องครับในพระธรรม1ซามูเอลบทที่15ข้อที่9ถึงข้อที่11พี่น้องเปิดตามนะครับพระธรรม1ซามูเอลบทที่15นะครับข้อที่9ถึงข้อ11นะครับผมจะอ่านไปทีละข้อและหนุนใจพี่น้อง ในข้อที่9บอกว่าแต่ซาอูลและประชาชนได้ไว้ชีวิตอากักและสัตว์ที่ดีที่สุดพอจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับพระเจ้าสั่งทำลายเมืองนี้นะครับพี่น้องฆ่าทุกคนสัตว์เลี้ยงทุกตัว แต่ สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดก็เกิดขึ้นกับผู้นำ ซาอูลที่เป็นผู้นำเป็นกษัตริย์พระเจ้าเจิมไว้สำหรับชนชาติเป็นกษัตริย์เบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องกษัตริย์มี3องค์ดังๆพี่น้องครับที่กล่าวถึงบ่อยๆก็คือ1ซาอูล2ดาวิด3โซโลมอน keyword ทั้ง3คนนี้ง่ายๆพี่น้องซาอูลนะฮะคนแรกไม่มีใจกับพระเจ้า ดาวิดหมดใจกับพระเจ้าโซโลมอน ครึ่งใจกับพระเจ้านั่นเป็น keyword นะครับพี่น้องก็จดไว้บ้างนี่เป็นความรู้ทั่วไปเอาละครับพี่น้องดูต่อไปมีแกะกับโคและสัตว์อ้วนพีแหม แกะโคสัตว์อ้วนพีนะครับแล้วก็ลูกแกะ และสิ่งดีๆทั้งหมดไม่ยอมทำลายเสียอย่างสิ้นเชิงพูดง่ายๆขัดคำสั่งพระเจ้า โลภเห็นแล้วอยากจะได้เห็นทรัพย์สมบัติเหล่านี้พี่น้องครับแหม มองเห็นสิ่งต่างเหล่านี้มองเห็นตัวเงินนะฮะ ว่าถ้าเกิดเอามาขายเป็นเงินนะครับคงจะได้หลายเชเขลนะได้เงินเยอะทีเดียว ลุ่มหลงกับสิ่งเหล่านี้ แต่ทุกสิ่งที่เขาดูถูกนะพี่น้องไอ้สิ่งที่ดูไม่มีค่านะครับพี่น้องไร้ค่าเขาก็ทำลายเสียสิ้น พอจะได้ข้อคิดไหมฮะ ถ้าทุกวันนี้เรามีจิตใจเหมือนซาอูลลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติไม่เชื่อฟังพระเจ้า พี่น้องครับพระวจนะพระเจ้าเป็นกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้า และทุกข้อทุกตอนได้ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน ถ้าเราอ่านโดยการทรงนำของพระวิญญาณผลพระวิญญาณก็จะออกมาจากชีวิตของเราและเราจะยอมจำนนและปฏิบัติตามพระวจนะพระเจ้าแต่ถ้าอ่านด้วยจิตใจดื้อดึงและจิตใจที่เป็นเนื้อหนัง ก็ไม่ต่างจากซาอูลพระเจ้าสั่งชัดเจนผ่านซามูเอลถูกไหมฮะ ชัดเจนว่าให้ล้างบางเมืองนี้นะครับพระเจ้าต้องการทดสอบประชาชนกับผู้นำเหมือนเราทดสอบพี่น้องครับศิษยาภิบาลกับสมาชิกพูดง่ายๆ แต่สุดท้าย ล้มเหลวกันทั้งคริสตจักรเลยครับพี่น้อง เห็นแก่เงิน เห็นแก่ทรัพย์สมบัติแหมน่าตีไหมครับ ในข้อที่10และพระวจนะแห่งพระเจ้ามายังซามูเอล ว่า ข้อที่11นะครับเราเสียใจแหมขึ้นประโยคนี้พี่น้องครับพระเจ้ารู้สึกเสียพระทัยในการดำเนินชีวิตของซาอูลในการทำกิจที่ไม่ถูกต้องต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าพระเจ้าสั่งอย่างไปทำอีกอย่างหนึ่ง ไอ้สิ่งพระเจ้าสั่งให้ทำดันไม่ทำ พี่น้องคิดดูแล้วกัน ด้วยนี้ก็ย้อนกลับมาถึงคริสเตียนด้วยทุกวันนี้พระเจ้าสั่งให้ทำอะไรบ้าง และมีกี่คนที่ทำตามพระเจ้าสั่ง มีกี่คนที่รู้สึกเมินเฉยนะครับสั่งหูขวาทะลุหูซ้ายประมาณนั้นนะครับไม่ได้สนใจเลยนะครับแต่เน้นนะฮะ เน้นต้องการกอบโกยเท่านั้นไม่ได้สนใจแล้วว่าพระเจ้าสั่งอะไรบ้าง ผมอยากหนุนใจพี่น้องครับถ้าทุกวันนี้เรายังเข้าข่ายเหมือนกับกษัตริย์ซาอูลและชนชาติอิสราเอลในยุคของพระคัมภีร์ที่ได้กล่าวไว้น่าเสียดายนะครับพี่น้อง ด้วยนี้พระเจ้าสั่งอย่างไรทำอย่างนั้นเอเมนไหมครับอย่าไปลุ่มหลงกับทรัพย์สมบัติพี่น้องครับใช่พระเจ้าอวยพรเราได้ก็จริง แต่การทดสอบก็ตามมาเยอะเหมือนกัน หลายคนพี่น้องครับกลับไปลุ่มหลงกับพระพรของพระเจ้าจนกลายเป็นรูปเคารพไปมันแฝงเข้ามาจากสิ่งเหล่านี้บางคนโหรักบ้านมาก นะพี่น้องรักรถยนต์คันใหม่นี้มากใครอย่ามาแตะทีเดียวนะใครจะยืมก็ไม่ให้บอกขอยืมไปรับผู้รับใช้พอดีเขามาจากต่างจังหวัดไม่ได้รถพี่ยังใหม่อยู่ แม่หลายคนนะครับหวงทรัพย์สมบัติไม่อยากจะนำมาใช้ในพระราชกิจของพระเจ้า กลับตัวกลับใจใหม่นะพี่น้องครับถ้าทุกวันนี้ยังลุ่มหลงนะครับในสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับนั่นคือรูปเคารพที่มันแฝงอยู่ในชีวิตของเรา ถ้าเราไม่ระมัดระวังมันจะทำลายชีวิตของเรานะครับ พี่น้องดูต่อไป ดูด้วยกันพี่น้องครับในพระคำพระเจ้าพี่น้องครับเปิดอีกสักข้อหนึ่งในมัทธิวบทที่19เปิดด้วยกันนะครับมัทธิวบทที่19ข้อที่21 22 2ข้อนะฮะ มัทธิวบทที่19ข้อ21 22กล่าวว่านะครับดูด้วยกัน ข้อ21บอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเอาละครับเรามาดูพระคัมภีร์ใหม่บ้าง พระเยซูตรัสกับเขาว่าถ้าท่านปรารถนาเป็นผู้ที่ทำจนครบถ้วนแหม ถ้าบริบทตอนนี้พี่น้องคงจำได้นะครับมีคนหนุ่มคนหนึ่งเป็นเศรษฐี ทุกคนแหมรู้สึกภูมิใจในเศรษฐีคนนี้มากทั้งเป็นคนที่อยู่ในวัยหนุ่มนะครับวัยฉกรรจ์แต่มีความรู้ของพระเจ้านะครับมีทุกอย่างพร้อมทีเดียวนะครับแล้วเขาก็พูดนะครับกับพระเจ้าว่าเขาทำทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับบัญญัติของพระเจ้าแต่พระเยซูเหมือนมีการทดสอบจิตใจครับ เรื่องนี้ผมนึกถึงประโยคหนึ่งนะครับในพระธรรมสดุดี118ข้อที่8บอกว่าเข้าลี้ภัยในพระเจ้าก็ดีกว่าเชื่อวางใจในมนุษย์ คนในยุคนั้นเวลานั้นหมายรู้สึกเชื่อและไว้วางใจในเศรษฐีหนุ่มคนนี้รู้สึกเขามีบุคลิกที่ดีความรู้พระเจ้าก็สุดยอด แต่สุดท้ายพระเยซูรู้ครับว่าอะไรอยู่ในจิตใจเศรษฐีหนุ่มคนนี้ถึงแม้เขาจะอ้างว่าเขาทำบัญญัติครบแล้วทุกอย่างก็ตามแต่พระเยซูบอกว่าถ้าท่านปรารถนาเป็นผู้ทำจนครบถ้วน จงไปขาย บรรดาสิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้คนอนาถาแล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์แล้วจงตามเรามาและเป็นสาวกของเราชัดไหมฮะ พระเยซูทดสอบจิตใจทันที สุดท้ายพี่น้องครับเมื่อคนหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้นก็ออกมาเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สิ่งของเป็นอันมากจบเลย มาเขาเรียกว่าท่าดีทีเหลวนะพี่น้องดูเหมือนแบบมา พระเยซูน่าจะชมเชยนะครับแต่สุดท้าย ชีวิตชายผู้นี้ถึงมีทรัพย์สมบัติมากเป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่ยอมรับในสังคม แต่ไม่เป็นที่ยอมรับของพระเจ้าเพราะอะไรครับชีวิตยังลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติ พระเจ้าทดสอบจิตใจบอกเอาไปขายสิ มีใจเมตตาสงสารคนยากจนเยอะแยะทำไมไม่เอาเงินเหล่านี้ไปแจกจ่ายไปซื้ออาหารให้เขารับประทาน แต่สุดท้ายก็ปฏิเสธครับ รู้สึกว่าติดตามพระเยซูแล้วต้องมาเสียเปรียบเรื่องนี้ไม่เอาดีกว่า พี่น้องมีเงินมากนะแต่เป็นทุกข์นี่แหละครับเพราะมีรูปเคารพเป็นเงินทอง เป็นทรัพย์สมบัติแต่ถ้าคนไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับ เมื่อพระเยซูตรัสในจิตใจพระเจ้าเร้าใจเขายินดีแจกจ่ายออกไปถูกไหมฮะ เพื่ออะไรครับเพื่อให้พระสิริพระเจ้าไหลผ่านชีวิตของเขาเงินที่เขามีทรัพย์สินของที่เขามีเขายินดีที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านี่แหละครับคนเหล่านี้ก็จะไม่มีรูปเคารพเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่แย่งลุ่มหลงและยึดติดพี่น้องครับสุดท้ายมีเงินมากแต่ก็เป็นทุกข์มากด้วยเช่นเดียวกันเอาละครับเราผ่านไปหัวข้อแรกเรามาดูนะครับหัวข้อที่2เราต้องมายึดติดกับตำแหน่งยศศักดิ์แหมตรงนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นเรื่องทางโลกก็ดีทางฝ่ายคริสเตียนก็ไม่ใช่น้อย ทั้งผู้กลุ่มผู้รับใช้ก็ดีหรือว่ากรรมการต่างๆในคริสตจักรก็ดี บางครั้งทะเลาะกันเรื่องตำแหน่ง น่าเศร้า ถูกต้องไหมฮะ ระดับผู้นำบางครั้งมีปัญหาเรื่องการแข่งแย่งชิงดีกันในเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์นี่ก็น่าเศร้า มันน่าเศร้าจริงๆพี่น้องครับทุกวันนี้เราเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเห็นไหมครับตำแหน่งอะไรครับปุโรหิตหลวง พระเจ้าให้เท่ากันเลยพี่น้องครับทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งเด็ก และผู้ใหญ่ เป็นการเจิมโดยตรงที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าที่เราจะมีตำแหน่งปุโรหิตหลวงในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแต่หลายคนไม่ยอมใช้ตำแหน่งนี้ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ปรารถนาเอาตำแหน่งทางโลกตำแหน่งที่ถูกอุปโลกขึ้น หลายคริสตจักรพี่น้องครับหลายองค์กรมีตำแหน่งใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นการอุปโลกขึ้นจากเนื้อหนัง พอไม่ได้ ก็โกรธพอเสียเปรียบอีกคนหนึ่งก็ไม่พอใจเราดูในพระคำพระเจ้าด้วยกันปฐมกาลพี่น้องครับดูด้วยกันนะครับบทที่13ปฐมกาลบทที่13มีผู้นำคนหนึ่งที่น่าประทับใจมาก ไม่ยึดติด พี่น้องคนนี้คืออับราฮัมดูดี ข้อที่แบบว่าอับราฮัมจึงพูดกับโลทว่าเราอย่าวิวาทกันเลย พี่น้องพอได้ข้อคิดนะครับ ผู้นำที่ดีก็จะไม่วิวาทกันครับพี่น้อง เราอย่าวิวาทกันเลยอย่าให้คนเลี้ยงสัตว์ของเจ้ากับคนเลี้ยงสัตว์ของเราวิวาทกันเพราะเราเป็นญาติสนิทกัน คริสเตียนเป็นญาติสนิทกันถูกต้องไหมครับเรามีพระบิดาองค์เดียวกัน เรามีพระวิญญาณเดียวบัพติศมาเดียวแต่ทำไมคริสเตียนมาทะเลาะกัน มาดูบุคลิกของผู้นำที่ดีในพระคัมภีร์ อย่าวิวาทกันเลย ข้อที่9บอกว่าที่ดินทั้งหมดอยู่ตรงหน้าเจ้าไม่ใช่หรือ จงแยกไปจากเราเถิดถ้าเจ้าไปทางซ้ายเราก็จะไปทางขวา หรือเจ้าไปทางขวาเราก็จะไปทางซ้ายแหม ผมชอบมากเลยฮะอับราฮัม ด้วยสิทธิอำนาจของผู้นำคืออับราฮัมเขาเป็นลุงของใครครับ ของโลทใช่ไหมฮะ เขามีสิทธิเลือกก่อนได้ แต่อับราฮัมพี่น้องครับเป็นคนใจกว้างขวาง เป็นผู้นำ ที่ดีเลิศ